ค่ะนักศึกษาคลิปวิชาหลักการบริหารการปฏิบัติการคลิปนี้นะคะ เรายังอยู่กันในบทที่ 4 เกี่ยวกับการเลือกทำเลที่ตั้งเนาะทีนี้ในคลิปนี้เนี่ยจะพูดถึงวิธีการวิเคราะห์เพื่อตัดสินใจเลือกทำเลที่ตั้ง วิธีที่เรียกว่าตัวแบบการขนส่ง transportation model นะคะ วิธีนี้ก็คือเหมือนกับว่าธุรกิจเนาะก็ต้องมีการผลิตสินค้า ต้องมีการขนวัตถุดิบเข้ามาสู่โรงงานเพื่อทำการผลิต แล้วพอได้สินค้าออกมาก็ต้องทำการขนส่ง เอาสินค้าไปยังร้านขายของไปยังร้านค้าต่างๆ ก็เรียกว่าแหล่งตลาดเนาะเพื่อให้ลูกค้าได้มาซื้อสินค้า ทีนี้ดังนั้นวิธีการนี้เราจะต้องมาวิเคราะห์คำนวณหาค่าใช้จ่ายในการขนส่งที่ต่ำที่สุดค่ะ เพราะว่าธุรกิจเนี่ยก็ไม่อยากแบกรับค่าใช้จ่ายในการขนส่งมาก เพราะค่าใช้จ่ายในการขนส่งก็จะถือเป็นต้นทุนหรือ cost ของธุรกิจนะคะ ทีนี้อย่างที่อาจารย์พูดไปแล้วค่าใช้จ่ายในการขนส่งมันเกิดจากอะไร เกิดจากขนส่งวัตถุดิบไปโรงงาน ผลิตได้สินค้าออกมาเสร็จก็เอาสินค้าไปส่งคลังสินค้า หรือยังแหล่งขายหรือแหล่งตลาด การจัดวิเคราะห์โดยวิธีตัวแบบการขนส่งจะต้องมีข้อมูลที่เราต้องทราบดังต่อไปนี้ อันที่ 1 origin หรือจุดต้นทางนะคะ จุดต้นทางเนี่ยหมายถึงแหล่งผลิตสินค้า ในที่นี้ก็พูดถึงให้เป็นว่าโรงงาน เราก็จะพูดถึงให้เข้าใจง่ายๆ ว่าก็คือโรงงานทำการผลิตสินค้านะคะ ข้อมูลอันที่ 2 ก็คือ destination หรือจุดหมายปลายทางนะคะ จุดหมายปลายทาง destination ก็คือสถานที่เก็บสินค้าก็คือผลิตออกจากโรงงานมาได้แล้ว ก็อาจจะไปเก็บเพื่อรอจำหน่ายนะคะ เช่นไปเก็บที่โกดังสินค้าหรือคลังสินค้า หรือส่งไปที่ร้านได้เลย ร้านก็คือแหล่งจำหน่ายหรือตลาดอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ข้อมูลอันที่ 3 ก็คือ supply supply ในที่นี้ก็คือปริมาณสินค้าที่ผลิตได้ supply ปริมาณสินค้าที่ผลิตได้นี่คือใครผลิตได้ นั่นก็คือโรงงานค่ะ โรงงานผลิตสินค้าออกมาได้เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็หมายถึง supply ที่จุดต้นทาง หรือโรงงานแต่ละแห่งที่ทำการผลิตสินค้า ข้อมูลอันที่ 4 ก็คือ demand demand ก็คือปริมาณความต้องการสินค้า ความต้องการสินค้าของใครก็คือของลูกค้านะคะ ของลูกค้าหรือตลาดนั่นเอง ก็คือเป็น demand ที่ destination หรือจุดหมายปลายทางเนาะ ข้อมูลอันที่ 5 ก็คือค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้าต่อหน่วย จากจุด origin ต้นทาง แต่ละแห่งก็คือโรงงานแต่ละแห่ง ไปยัง destination แต่ละแห่งก็คือตลาดแต่ละแห่งนะคะะพอเราทราบข้อมูลต่างๆ ดังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะมาทำการคำนวณหาค่าขนส่ง ทีนี้วิธีการคำนวณหาค่าขนส่งในตามตัวแบบการขนส่งเนี่ย เราจะพิจารณาที่ตารางค่ะ ดูตามตารางนะคะ เอาตารางเนี่ยเป็นเรียกว่าตารางเมทริกซ์คือมันจะเป็นช่องๆ มันจะมีด้านแถว ด้านแถวจะหมายถึงตัวโรงงานหรือแหล่งผลิตสินค้า แล้วก็จะมีด้านคอลัมน์ ด้านคอลัมน์ก็จะหมายถึงจุดหมายปลายทางหรือคือตลาด หรือร้านค้าที่จะเอาสินค้าไปส่งนะคะ เพราะฉะนั้นตารางเนี่ยเมทริกซ์มันจะเป็นตารางตารางในลักษณะอย่างนี้ ซึ่งทุกคนน่าจะรู้จักดีนะคะ ทีนี้ขั้นตอนในการคำนวณหาค่าขนส่งเนี่ยมันมีหลายวิธีด้วยกัน แต่อาจารย์จะสอนเพียงวิธีเดียว วิธีนี้ชื่อว่า North West Corner Rule นะคะ North West North แปลว่าทิศเหนือนะคะ West แปลว่าทิศตะวันตก Corner คือมุม ดังนั้นเราต้องมาทำความเข้าใจโดยดูภาพอันนี้ก่อนค่ะ ภาพทิศต่างๆ เหล่านี้ก่อน ถ้านักศึกษารู้ทิศ รู้ทิศทางก็จะได้หมุนทิศหรือสลับ มันต้องใช้วิธีการ คือเรียกว่าขยับมาค่ะ ขยับมากกว่าขยับตามทิศนะคะ เหนือใต้ เหนือใต้คือแนวดิ่ง อันนี้นะคะ เหนือใต้ เหนืออยู่ข้างบน ใต้อยู่ข้างล่าง East West คือตะวันออกตะวันตก East ตะวันออกด้านขวามือ West ตะวันตก เพราะฉะนั้นชื่อวิธี North West Corner Rule ก็คือต้องอยู่มุมนี้ค่ะ มุมบนซ้ายมือนะคะ North West เราก็จะต้องขยับโดยยึดที่มุมด้านบนและฝั่งซ้ายมือเป็นหลักก่อนนะคะดังนั้นคราวนี้มาดูขั้นตอนในการคำนวณโดยใช้วิธี North West Corner Rule ขั้นที่ 1 อย่างที่อาจารย์พูดไปเมื่อสักครู่ North West ต้องพิจารณาช่องมุมบน มุมบนอันสุดก่อน สุดก่อนเมื่อมันสุดของตรงนั้นแล้วค่อยขยื่นลงมานะคะ มุมบนแล้วก็ซ้ายมือซ้ายสุดก่อนของตารางเป็นช่องแรก เป็นช่องแรกที่จะทำการส่งสินค้าไปก่อนนะคะ ทีนี้เวลาจะส่งสินค้าไปเนี่ยก็ต้องดูว่าแหล่งผลิต แหล่งผลิตก็คือว่าเขาผลิตได้เท่าไหร่ ผลิตได้พอที่จะขนไปได้ไหม ก็ต้องดูกำลังการผลิตของโรงงาน ก็คือจะอยู่ตามแนวแถวนะคะ แล้วก็จะกำลังการผลิตก็จะอยู่คอลัมน์ขวาสุดเนาะ เดี๋ยวค่อยๆฟังไปก่อนเนาะ ตอนนี้อาจจะยังไม่เข้าใจ ต้องเห็นภาพถึงจะเข้าใจได้นะคะ ต่อไปนอกจากพิจารณาปริมาณการขนส่งสินค้า จากด้านกำลังการผลิตก็ต้องดูที่ความต้องการสินค้าที่อยู่ที่ destination ก็คือที่อยู่ที่ตลาดแต่ละที่ ก็คือดูที่คอลัมน์แนวดิ่งนะคะ คอลัมน์ก็คือตลาดที่ 1 2 3 เพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการสินค้าของแต่ละตลาดก็จะอยู่ด้านล่างสุดของคอลัมน์นะคะ step ที่ 1 พิจารณาอย่างนี้ก่อน มุมบนซ้ายมือนะคะ แล้วก็ปริมาณการขนส่งด้านกำลังการผลิต แล้วก็ความต้องการสินค้านะคะ ต่อมา step ที่ 2 ขนส่งสินค้าตามข้อ 1 ส่งไปช่องมุมบนซ้ายมือก่อน พิจารณาก่อน เมื่อเต็มขีดพิกัดแล้ว เต็มขีดจำกัดของแถวและคอลัมน์แล้ว ถ้าเต็มแล้วให้เลื่อนค่ะ เลื่อนไปพิจารณาการขนส่งสินค้าในมุมที่เป็นแถวและคอลัมน์ถัดไป ก็ต้องดูว่ามันเต็มขีดพิกัดหรือยังนะคะ step ต่อไปก็คือทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เลื่อนแถวเลื่อนคอลัมน์ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะขนส่งสินค้าได้ครบหมด ภายใต้กำลังการผลิตของแต่ละโรงงาน ภายใต้ความต้องการสินค้าของแต่ละตลาด นักศึกษาอาจจะอ่านแค่ตัวหนังสืออย่างนี้มันไม่เข้าใจเนาะ ดังนั้นต้องมาดูตารางอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ด้านฝั่งแถว แถวคือแนวนอน อย่างนี้เรียกว่าแถวนะคะ คอลัมน์คือแนวดิ่ง อันนี้เรียกว่าคอลัมน์ ด้านฝั่งแถวจะเป็นฝั่งของแหล่งผลิตหรือโรงงาน ก็คือมีโรงงาน A B C นะคะกำลังการผลิตของโรงงาน A B C ให้ดูที่ขวามือสุดของปลายแถวนะคะ ขวามือสุดของปลายแถว ขวามือสุดของปลายแถวก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะกำลังการผลิตจะอยู่ตรงนี้ด้านนี้นะคะ ต่อไป ด้านคอลัมน์คือแนวดิ่ง แนวดิ่งก็จะคือเป็นตลาด ตลาด 1 ตลาด 2 ตลาด 3 ความต้องการสินค้าของแต่ละตลาดก็จะดูด้านล่างสุดของแต่ละคอลัมน์ อย่างนี้นะคะอ่ะคราวนี้มาดูก่อนว่าเป็นยังไง โจทย์เขาบอกว่า ค่าขนส่งจากโรงงาน A ไปยังตลาดที่ 1 ไปยังตลาดที่ 1 ค่าใช้จ่ายในการขนส่งคิดเป็นบาทต่อหน่วย หรือต่อชิ้น ก็คือชิ้นละเท่าไหร่คะ ชิ้นละ 5 บาท จากโรงงาน A ไปยังตลาดที่ 2 ค่าใช้จ่ายขนส่งชิ้นละ 4 บาท จากโรงงาน A ไปยังตลาดที่ 3 ชิ้นละ 3 บาท ตามนี้นะคะ B ไปตลาด 1 2 3 8 บาท 4 บาท 3 บาท ตามนี้เนาะ จากโรงงาน C ไปตลาด 1 2 3 ตามที่โจทย์กำหนด ในข้อสอบจะไม่มีใส่ให้ไว้อย่างนี้นะคะ นักศึกษาต้องใส่เองนะคะ และนอกจากนั้นเขายังมีข้อมูลให้อีกว่านะคะ ความต้องการของสินค้าในตลาดที่ 1 ตลาดที่ 2 ตลาดที่ 3 คือ 300 200 200 ตามลำดับนะคะกำลังการผลิตของโรงงานแต่ละแห่ง โรงงาน A โรงงาน B โรงงาน C 100 300 300 ตามลำดับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นักศึกษาก็เอาราคาตรงนี้ค่ะ ไปใส่ในช่องก่อนในตารางเมทริกซ์ก่อน ในข้อสอบนักศึกษาต้องใส่เองในตัวอย่างอันนี้อาจารย์ใส่ให้ไว้แล้วนะคะ อาจารย์ก็จะใส่ให้ไว้เนี่ยเอามาใส่ตามช่องเช่นจาก โรงงาน A ไปยังตลาดที่ 1 กี่บาทนะคะ ก็ใส่มาไว้ได้อย่างนี้ค่ะ เช่นอย่างนี้ โรงงาน A ไปตลาดที่ 1 5 บาท 4 บาท 3 บาท 8 บาท 4 บาท 3 บาท อย่างนี้นะคะ เมื่อใส่ค่าใช้จ่ายเสร็จเรียบร้อย คราวนี้มาดูโจทย์ค่ะ ความต้องการสินค้าของตลาดที่ 1 2 3 เท่ากับ 300 200 200 ตามลำดับ ความต้องการสินค้าก็คืออยู่ตรงไหนคะ อยู่ด้านล่างสุดนี้เลยค่ะ อยู่ด้านล่างสุด ตลาดที่ 1 มีความต้องการสินค้าทั้งหมดเท่ากับ นี่ค่ะ ตามโจทย์กำหนดบอกมาให้ 300 ตลาดที่ 2 ต้องการ 200 เราก็ใส่ไว้ตรงนี้ ตลาดที่ 3 ต้องการ 200 เราก็ใส่ไว้นะคะ โจทย์ก็จะให้ข้อมูลมาอีกว่ากำลังการผลิตของโรงงาน A B C เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ 100 300 300 โรงงาน A มีกำลังการผลิตเต็มขีดพิกัดได้ 100 โรงงาน B เต็มขีดพิกัดได้ 300 โรงงาน C ก็ได้ 300 คราวนี้ค่ะ เราก็จะมาดูช่องขวามือด้านล่างสุด ถ้านักศึกษาใส่ข้อมูลพวกนี้ถูกต้อง ลองบวกรวมกันนะคะ ไม่ว่าจะบวกด้านคอลัมน์ หรือบวกด้านแถว มันจะได้ตัวเลขเท่ากันค่ะ บวกด้านคอลัมน์ดูนะคะกำลังการผลิต 100บวก300บวก300 ได้ทั้งหมดเท่ากับ 700 300 นะคะ ดูความต้องการสินค้าแต่ละตลาดเนาะ300บวก200บวก200 ก็ได้ 700 เช่นเดียวกัน พอได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ลองมาดู เราจะทำการออกแบบ คือจัดตัวแบบการขนส่งก่อน ในข้อสอบจะไม่มีมาจุดๆๆให้เติม จะเป็นว่างๆนะศึกษาต้องวิเคราะห์เอาเอง เริ่มแรกสุดเลยเนี่ย เราต้องดู north west ทิศ north west ก่อนก็คือเหนืออยู่ด้านบน west คือด้านซ้ายมือ ก็คือมุมนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องดูที่ช่องแรกสุดนี้ก่อน มุมบนซ้ายมือนะคะ ดูก่อนว่าช่องนี้ตลาดที่ 1 อยู่ที่ตลาดที่ 1 นะคะ ด้านล่างมีความต้องการสินค้า 300 ด้านซ้ายมือคือฝั่งโรงงาน โรงงาน A มีกำลังการผลิตเต็มขีดพิกัดได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เต็มขีดพิกัดได้เท่ากับ 100 ชิ้น อันนี้เนาะ ทีนี้ดังนั้นถามว่าโรงงาน A จะส่งสินค้าไปยังตลาดที่ 1 จะส่งสินค้าได้เต็มที่เลยเท่าไหร่คะ เพราะฉะนั้นก็ต้องลองมาดูเนาะ ผลิตได้ 100 แต่ตลาด A ขอโทษตลาดที่ 1 ต้องการ 300 โรงงาน A คงส่งให้ 300 ไม่ไหว ส่งได้เต็มที่คือกี่ชิ้นคะ ก็คือ 100 เราก็ใส่ไปก่อน อันนี้คือ 100 หน่วย 100 ชิ้นที่โรงงาน A ส่งให้ตลาดที่ 1 ได้นะคะ ต่อมาก็มาดูตลาดที่ 1 ส่งของครบหรือยังคะ ได้รับของครบหรือยัง ปรากฏว่าเพิ่งส่งไป100เดียวเองค่ะ โรงงาน A ส่งให้ได้100เดียวดังนั้นยังขาดอยู่เท่าไหร่คะ ขาดอยู่เท่ากับ 300 ลบด้วย 100 ขาดอยู่เท่ากับ 200 อันนี้คืออาจารย์คิดคำนวณทดไว้ให้ดูนะคะ ดังนั้นเมื่อตลาดที่ 1 ยังได้รับของหรือสินค้าไม่ครบ ขาดอยู่ 200 แต่โรงงาน A เต็มขีดพิกัดแล้วค่ะ ส่งให้ไม่ไหวแล้ว เพราะโรงงาน A ส่งหมดที่ 100 แล้ว ดังนั้นจึงต้องขยับเขยื้อนค่ะ ขยับเขยื้อนโดยต้องยึดมุมบนซ้ายมืออยู่ก่อน ดังนั้นต่อจากไอ้ช่องแรกสุดลงมา ก็ต้องเป็นมุมบน บนก็คือยังอยู่ตรงนี้เนาะ ขยับลงมาตรงนี้ นี่ ชิดกับไอ้ช่องด้านบนสุดก็คือยังอยู่ชิดอยู่เนาะ และซ้ายมือก็เป็นช่องตรงนี้ถัดมา ช่องตรงนี้ถัดมาก็เป็นของโรงงาน B แล้วค่ะ โรงงาน B มีกำลังการผลิตที่ 300 300 แต่ตอนเนี้ยตลาดที่ 1 เนี่ยยังขาดของอยู่เท่าไหร่คะ ขาดของอยู่ 200 ดังนั้นโรงงาน B สามารถที่จะจัดส่งให้ตลาดที่ 1 จัดส่งสินค้าได้กี่ชิ้นคะ ก็จะจัดส่งให้ได้เป็น 200 ค่ะ ส่งแค่ 200 พอเนอะ ไม่ต้องส่งหมด 300 เนื่องจากว่าอะไรคะ เนื่องจากว่าก็นี่ไงตลาดที่ 1 ต้องการสินค้าแค่ 300 โรงงาน A ส่งให้แล้ว100ค่ะ 200 ดังนั้นโรงงาน B จึงส่งให้ 200 ตลาดที่ 1 ได้รับสินค้าครบแล้วค่ะ ครบแล้วก็ปิดจ็อบของตลาดที่ 1 ได้นะคะ เมื่อปิดจ็อบตลาดที่ 1 ได้เสร็จ เราก็ขยับไปตลาดที่ 2 ขยับไปตลาดที่ 2 ก็ยังต้องยึดมุมบนสุด ฝั่งซ้ายมือ นี่ ก็กระเถิบมาอย่างนี้เนอะ ไอ้ฝั่งตลาดที่ 1 ปิดจ็อบไปแล้วค่ะ เนอะ มุมบนสุดด้านซ้ายมือของตลาดที่ 2 คืออันนี้ ช่องนี้ ถามว่าช่องนี้เป็นของโรงงาน A โรงงาน A ส่งให้ได้ไหมคะ โรงงาน A ส่งไปหมดแล้ว เต็มขีดพิกัดกำลังการผลิตแล้ว ส่งตลาดที่ 2 ไม่มีของให้แล้วค่ะ เนอะ โรงงาน B โรงงาน B ส่งให้ตลาดที่ 2 ได้ไหม เราก็ต้องขยับลงมาเนอะช่องที่ 1 นี้ไม่ได้ ขยับลงมาช่องถัดมา โรงงาน B ส่งให้ได้ไหม โรงงาน B มีกำลังการผลิต 300 โรงงาน B เขาส่งสินค้าไปตลาดที่ 1 200 ชิ้นแล้ว ดังนั้นโรงงาน B ยังเหลือของอยู่ไหมคะ เหลือสินค้าอยู่อีกเท่าไหร่คะ เหลืออยู่ 100 ชิ้น ดังนั้นโรงงาน B จึงสามารถจัดส่งให้ตลาดที่ 2 ได้ 100 ชิ้นค่ะ ตามนี้นะคะ พอโรงงาน B ส่งให้เสร็จ 100 ชิ้น ตลาดที่ 2 ได้รับของครบหรือยังคะ ยังค่ะ เพราะตลาดที่ 2 มีความต้องการสินค้าคือ 200 ชิ้น ดังนั้นยังขาดอยู่อีก 100 ชิ้น 100 ชิ้น ตลาดโรงงาน B เต็มพิกัดแล้วค่ะ เต็มหมดแล้ว เต็มพิกัดไปหมดแล้ว ส่งไปหมดแล้วนะคะ จึงต้องขยับลงมาช่องถัดมา ยังยึดช่องถัดมาอยู่บนซ้าย บนซ้ายถัดมาก็คือช่องลงไปเรื่อยๆอย่างนี้ ก็มาถึงที่โรงงาน C โรงงาน C ผลิตเต็มที่ได้ 300 หน่วย 300 หน่วยยังไม่ได้ส่งตลาดไหนเลยสักชิ้น ดังนั้นสามารถที่จะส่งให้ตลาดที่ 2 ได้ไหมคะ ก็สามารถส่งให้ได้ แต่ตลาดที่ 2 ต้องการของอีกเพียงแค่ 100 ชิ้นก็จะได้รับของครบ ดังนั้นโรงงาน C จึงส่งไปตลาดที่ 2 เท่ากับ 100 ชิ้นค่ะ ก็จะได้ครบตามความต้องการของตลาดที่ 2 ก็ปิดจ็อบตลาดที่ 2 ไปนะคะ ดังนั้นก็ขยับไปตลาดที่ 3 ถัดไป ยึดมุมบนซ้ายมือเหมือนเดิมค่ะ ข้างบนนี่ตลาด 1 2 ปิดจ็อบไปแล้วตลาดที่ 3 นะคะ บนฝั่งซ้ายอ่ะก็ช่องบนเนาะ ตลาดนี้ตลาดที่ 3 โรงงาน A เต็มขีดพิกัดไปแล้วส่งให้ไม่ไหว โรงงาน B เต็มขีดพิกัดไปแล้วส่งให้ไม่ไหว ขยับมาเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ดังนั้นจึงลงมาที่โรงงาน C ซึ่งเขายังเหลือสินค้าอยู่ เพราะกำลังการผลิตเขามี 300 เขาเพิ่งส่งตลาดที่ 2 ไปแค่100 ชิ้นเอง ดังนั้นเขาเหลือสินค้าอยู่อีกเท่าไหร่คะ 200 ชิ้น เขาสามารถส่งให้ได้ไหม ส่งให้ได้เพราะตลาดที่ 3 มีความต้องการ 200 ชิ้น เขาก็จัดส่งให้ตลาดที่ 3 200 ชิ้น ตลาดที่ 2 เอ้ย ตลาดที่ 3 ค่ะ ก็ได้รับสินค้าครบพอดีนะคะ ครบ 200 ชิ้น ดังนั้นตอนนี้เราวิเคราะห์โดยเราจัดตัวแบบการขนส่งสินค้าตามนี้ค่ะ เมื่อจัดตัวแบบการขนส่งสินค้าได้ตามนี้เสร็จแล้ว คราวนี้เราต้องมาคิดค่าใช้จ่าย เพราะมันมีค่าขนส่งในแต่ละตลาดไปยังแต่ละตลาดเนี่ย จากโรงงานแต่ละแห่งไปแต่ละตลาด ค่าขนส่งมันไม่เท่ากันเห็นไหมคะ 5 บาท 4 บาท 3 บาทอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นมาคำนวณค่ะ เราจะมาคำนวณหาค่าขนส่งนะคะ การคำนวณหาค่าขนส่ง อันนี้ในข้อสอบ อาจารย์ก็จะไม่เขียนไว้ให้ตามนี้นะคะ นักศึกษาก็ต้องเขียนเอาเองนะคะ การขนส่งก็คืออันแรกจากโรงงาน A ไปตลาดที่ 1 ส่งไป100หน่วย แล้วก็ใส่ตรงนี้100หน่วยนะคะ ค่าขนส่งชิ้นละ 5 บาทนะคะ 5 บาท ก็คือเอา 100 มาคูณกับ 5 ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 500 นะคะ เช่นเดียวกันก็ต่อมาตลาดที่ 1 ยังอยู่ที่ตลาดที่ 1 ก่อนเนอะนะคะ จากโรงงาน B ส่งไปตลาดที่ 1 200 ชิ้น ส่งไปตลาดที่ 1 200 ชิ้น ก็มาคิดค่าใช้จ่าย ตกชิ้นละเท่าไหร่คะ ค่าขนส่งชิ้นละ 8 บาท ก็เอา 200 คูณกับ 8 นะคะ 200 คูณกับ 8 ได้ 1,600 บาทนะคะ ปิดจ็อบตลาดที่ 1 ได้ครบแล้ว ตลาดที่ 1 ได้ของสินค้าครบแล้วนะคะ ต่อไปมาตลาดที่ 2 ค่ะ ตลาดที่ 2 โรงงาน B ส่งไปตลาดที่ 2 100 หน่วยนะคะ ค่าขนส่งชิ้นละ 4 บาท ก็เป็น 100 คูณกับ 4 ก็เท่ากับ 400 ค่ะ จากนั้นก็เป็นโรงงาน C นะคะ โรงงาน C ส่งไปตลาดที่ 2 100 ชิ้น ชิ้นละ 7 บาท ก็เป็น 100 คูณกับ 7 เท่ากับ 700 บาท ตลาดที่ 2 ได้รับของสินค้าครบแล้ว ปิดจ็อบนะคะ ต่อไปก็เหลือตลาดสุดท้ายคือตลาดที่ 3 ก็คือจากโรงงาน C ส่งไปตลาดที่ 3จำนวน 200 หน่วยนะคะ ก็เป็น 200 ค่าขนส่งชิ้นละ 5 บาท คูณกับ 5 ก็เป็น 1,000 บาท จากนั้นก็รวมค่าขนส่งทั้งหมด รวมค่าขนส่งทั้งหมด 500 บวก 1,600 บวก 400 บวก 700 บวก 1,000 ได้ทั้งหมดเท่ากับเท่าไหร่คะ ได้รวมทั้งหมดเท่ากับ 4,200 บาท อันนี้เราก็จะได้การคำนวณค่าขนส่งนะคะ ตามวิธีตัวแบบการขนส่งด้วยวิธี North West Corner Rule ขอจบคลิปอันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ